เอสเทอร์หน้า สิบสอง เอสเทอร์มีสูตรทั่วไปคือ R C double bond O O R prime หมู่ฟังก์ชันชื่อ alkoxy carbonyl alkoxy carbonyl group สมบัติที่เด่นที่สุดของหมู่ฟังก์ชันนี้ก็คือมีกลิ่น นะวงเล็บไปสักนิดหนึ่งว่ามีกลิ่นหอม คือการบอกสมบัติเรื่องกลิ่นเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือกลิ่นฉุน กับกลิ่นหอม ถ้ากลิ่นหอมต้องเป็นเอสเทอร์ แต่ถ้ากลิ่นฉุนมันจะแปลได้สองความหมายก็คือเป็นคาร์บอกซิลิกก็ได้ อย่างเช่นกรดน้ำส้มอย่างเงี้ยน้ำส้มสายชูอ่ะมันก็จะมีกลิ่นฉุน กับอีกหมู่ฟังก์ชันหนึ่งก็คือแอลดีไฮด์ ถ้าเคยได้กลิ่นฟอร์มาลีนมันก็จะประมาณนั้นอะฉุนๆประมาณนั้นแอลดีไฮด์ นะแต่ว่า สมบัติเรื่องมีกลิ่นหอมเนี่ย ให้ไว้ที่เอสเทอร์คนเดียวเนาะสองติดไฟได้เพราะเป็นสารอินทรีย์สาม ละลายน้ำได้และสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้อะตรงนี้สำคัญ สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้แต่ตัวมันเองอ่ะไม่เกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุล เพราะว่าในสารประกอบเอสเทอร์เนี่ยมันไม่มี โอ เอช เอ็น เอช เอฟ เอช ในโครงสร้างเลย มันจะไม่เกิดระหว่างโมเลกุลแต่ว่ามันจะเกิดกับน้ำ เดี๋ยวเขียนให้ดู อันนี้เป็นหมู่ฟังก์ชันเอสเทอร์ อย่างนี้นะโดยที่ในโมเลกุลของเอสเทอร์เนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่สองคู่ที่ออกซิเจน น้ำมันก็จะมีมันเป็นโมเลกุลมีขั้วขั้วสูงด้วยเพราะว่า H กับ O เนี่ยเวลามันต่อกันมันจะเกิดสภาพขั้วบวกที่ H รุนแรง อืม เห็นนะในโมเลกุลของน้ำมันก็จะมีขั้วสูงใช่ไหม ฝั่งไฮโดรเจนมันเป็นบวกมันก็จะส่งแรงระหว่างโมเลกุลนี่มาที่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของเอสเทอร์ ทำให้ตรงนี้ก็เรียกว่าพันธะไฮโดรเจนเหมือนกัน โดยตำแหน่ง ของ ไฮโดรเจนบนน้ำเนี่ย เขาให้ชื่อว่า hydrogen bond donor ก็คือผู้ให้พันธะไฮโดรเจน แล้วก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว บนโมเลกุลเอสเทอร์ นะเรียก hydrogen bond acceptor คือผู้รับไฮโดรเจนรับพันธะไฮโดรเจน อะไรประมาณนี้นะ คือมันจะทำให้ละลายน้ำได้ดี ต่อไปข้อ สี่ เมื่อจำนวนอะตอมคาร์บอนเพิ่มขึ้นนะความสามารถในการละลายน้ำจะลดลงก็เหตุผลเดียวกันกับพวกคาร์บอกซิลิกแอลกอฮอล์ หก ถ้าเปรียบเทียบจุดเดือดจุดหลอมเหลว มันก็สูงกว่าพวกไฮโดรคาร์บอนแอลเคนแอลคีนแอลไคน์อันนั้นสูงกว่า แต่ว่าต่ำกว่าแอลกอฮอล์ ที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน เจ็ด เมื่อจำนวนอะตอมคาร์บอนเพิ่มขึ้น จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงขึ้น อันนี้ข้ามๆไปเนาะ ข้อ แปด สังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาระหว่างกรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์เรียก esterification นะมันจะมีจุดที่ต้องจำอยู่ สองสาม จุดใช่ไหม ก็คือ หนึ่ง นะ กรดจะทิ้ง O เอ่อจะทิ้ง OH ออกมา แอลกอฮอล์จะทิ้ง H ออกมา พี่ให้เป็นกรดสองกรดกรดสามคาร์บอนแอลกอฮอล์สองคาร์บอนอย่างนี้แล้วกันนะ ปฏิกิริยานี้ จริงๆเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ต้องเขียนเครื่องหมายสองทางแบบนี้นะ โดยมีกรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา การตัดพันธะในการเกิดปฏิกิริยาเอสเทอร์ ก็คือกรดจะทิ้ง OH ออกมา หรือว่าถ้าเขียนแอลกอฮอล์แล้วก็ไปก๊อปแอลกอฮอล์มาก็ได้ นะแล้วแอลกอฮอล์ก็จะเอา O มาต่อกับ C ที่แขนว่าง แล้วก็ได้น้ำเป็น by product เสมอ อย่างนี้ พี่เขียนชื่อไปคร่าวๆแล้วกันนะ กรดชื่อโพพาโนอิก แอซิด แอลกอฮอล์ชื่อเอทานอล นะผลิตภัณฑ์ชื่อเอทิล โพ พาโนอิก แอซิด โอเคมาอันนี้ esterification ไปก๊อปของกรดกับแอลกอฮอล์มาก็ได้ ต่อไปไฮโดรไลซิสไฮโดรไลซิสคือโมเลกุลเอสเทอร์ นะถูกน้ำมาตัดพันธะเอสเทอร์ออก พันธะเอสเทอร์ก็คือ C ซี โอ ข้าง C พันธะคู่ O นี่แหละ นะมีความสำคัญนะ นะตรงนี้เรียกพันธะเอสเทอร์ อะไรก็ตามมันก็จะเกิดที่พันธะเอสเทอร์นี่แหละ อืม เอาละถ้าใส่น้ำใส่กรด ใส่น้ำใส่กรดลงไปในเอสเทอร์ โมเลกุลเอสเทอร์จะแยกออกมาเป็นกรดกับแอลกอฮอล์เหมือนเดิม นี่จะแยกเป็นกรดกับแอลกอฮอล์ ก็คือ OH ก็ไปต่อกับกรด H ก็ไปต่อกับแอลกอฮอล์ มันก็เหมือนเป็นส่วนกลับของปฏิกิริยา esterification นั่นแหละ เรียกปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส ต่อไป สิบ เกิดปฏิกิริยากับเบสแก่นะเรียก saponification หรือปฏิกิริยาการเกิดสบู่ รากศัพท์ sapon แปลว่า soap หรือแปลว่าฟองก็ได้นะ อืม อ่ะเอาเอสเทอร์มา แล้วก็ใส่เบสแก่ลงไป เบสแก่ในที่นี้พี่ยกตัวอย่างคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ละกัน จะได้เกลือโซเดียมของกรดคาร์บอกซิลิก เกลือโซเดียมของกรดคาร์บอกซิลิก คาร์บอกซิลิกมีกี่คาร์บอนก็เขียนไปนี่นะสามคาร์บอนนะ นะแล้วก็ได้เกลือโซเดียมของกรดคาร์บอกซิลิก และได้แอลกอฮอล์กลับคืนมา แอลกอฮอล์มีสองคาร์บอนก็เขียน ซี เอช สาม ซี เอช สอง แล้วก็ OH กลับคืนมาแบบนี้ เกลือที่เกิดขึ้นเป็นเกลือเดียวกันกับปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโซเดียม กรดกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะ เรียกโซเดียมโพพาโนเอต อย่างนี้เลย ในข้อสอบเขาชอบจะพูดว่า สาร A ทำปฏิกิริยากับเบสแก่ แล้วได้ผลิตภัณฑ์ ที่สามารถเกิดฟองกับน้ำได้ ก็คือสบู่แหละ สาร A ทำปฏิกิริยากับเบสแก่ แล้วได้สารที่เกิดฟองกับน้ำได้ คือสบู่ เอาล่ะนะ ทีนี้หลักการอ่านชื่อสารประกอบเอสเทอร์ เอ่อในตำราไหนๆเขาก็เขียนแค่ว่า อ่านชื่อแอลกอฮอล์ก่อนแล้วลงท้ายเสียงอิ้วจากเดิมลงท้ายเสียงอ้อลใช่ไหมแอลกอฮอล์ ให้ลงท้ายเสียงอิ้วหลังจากนั้นให้อ่านชื่อกรดแล้วลงท้ายเสียงเอท แอลกอฮอล์ลงท้ายเสียงอิ้วกรดลงท้ายเสียงเอทตำราไหนก็เขียนแค่นั้น ทีนี้มันจะมีจุด ที่เราจะต้องงงหลายจุดอ่ะเดี๋ยวค่อยๆนะ ยังไงเวลาอ่านแอลกอฮอล์ลงท้ายเสียงอิ้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าฝั่งไหนเป็นแอลกอฮอล์ให้ดูที่ O นะ ฝั่งไหนติด O ฝั่งนั้นคือแอลกอฮอล์เช่น อ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ซี เอช สาม อันเนี้ยมันติด O แสดงว่าฝั่งแอลกอฮอล์มันมาจากมันมันมีแค่หนึ่งคาร์บอน คือเราตัดพันธะเอสเทอร์ออกเลย ในโมเลกุลของเอสเทอร์เนี่ยเราตัดพันธะเอสเทอร์ถ้าเราจะอ่านชื่อนะ แล้วฝั่งที่ติด O มาจากแอลกอฮอล์ เวลาอ่านแอลกอฮอล์ให้ลงท้ายเสียงอิ้วใช่ไหมอย่างเงี้ยเดิมแอลกอฮอล์ชื่อเมทานอลเราก็เปลี่ยนจากเมทานอลเป็นเมทิล หลังจากนั้นให้อ่านชื่อกรด นะกรดมีหนึ่งคาร์บอนเราก็อ่านว่า เมทา เดิมอ่ะมันชื่อ methanoic acid เราก็เปลี่ยนเป็นเมทาโนเอตอย่างงี้ โอเคไหม อ่ะถ้าอยากจะลองทำเองก็หยุดวิดีโอไว้ก่อน ข้อสองนะให้ตัดพันธะเอสเทอร์นะพันธะเอสเทอร์อยู่ตรง ซี โอ ข้าง C พันธะคู่ O แล้วแยกสายโซ่เลยฝั่งที่ติด O มาจากแอลกอฮอล์ฝั่งที่ไม่ติด O ฝั่งที่เป็น C double bond O มาจากฝั่งกรด ทีนี้แอลกอฮอล์มีหนึ่งคาร์บอนเราก็อ่านว่าเมทิล จบลงท้ายลงท้ายเสียงอิ้วนะแล้วก็แอลกอฮอล์เอ้ยกรดคาร์บอกซิลิกมีสองคาร์บอนก็ เอทาโนเอตลงท้ายเสียงเอตซะ ข้อสามแอลกอฮอล์มีสองคาร์บอนกรดมีสองคาร์บอน อย่างนี้ก็เอทิลเอทาโนเอต อ่ะปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วที่ข้อสี่ เวลาเราอ่านแอลกอฮอล์เนี่ยอ่ะ สมมุติเราตัดพันธะเอสเทอร์ออกปั๊บนี่ แอลกอฮอล์เราเนี่ยมันหน้าตาแบบนี้ อืม สมัยเราอ่านชื่อแอลกอฮอล์เราจะต้องนับสายโซ่ที่ยาวที่สุดเป็นสายโซ่หลักถูกไหม แล้วก็ให้ OH เป็นหมู่แทนที่บนสายโซ่หลัก เดิมเนี่ยแอลกอฮอล์ชื่อ บิว เทนจำได้ปะแล้วก็สองออล โอเคไหม ฉะนั้นเวลาเรามาอ่านเอสเทอร์เนี่ยหลักการอ่านชื่อเอสเทอร์มันคืออ่านแอลกอฮอล์ก่อน แล้วตามด้วยกรดแอลกอฮอล์ลงท้ายเสียงอิ้วอะ ฉะนั้นเดิมเวลาเราอ่านแอลกอฮอล์เราอ่านบิวเทนสองออลใช่ไหม เราก็อ่านเป็นบิวเทนสองอิล จบฝั่งแอลกอฮอล์ต่อไปมาตามด้วยฝั่งกรด ก็คือเอทานโนเอต นะสมัยปัจจุบันสสวทเขาใช้เขาใช้หลักการอ่านชื่อนี้ก็คือแอลกอฮอล์มันอ่านว่าบิวเทนสองออลแต่สมัยก่อน ซึ่งถูกทั้งคู่เลย คืออ่านว่าสองบิวทานอล สมัยพี่เรียนอ่านแบบนี้อ่านสองบิวทานอลฉะนั้นเวลาอ่านเอสเทอร์เนี่ยเราก็จะอ่านเอสเทอร์เออเราจะอ่านแอลกอฮอล์ลงท้ายเสียงอิ้วใช่ไหม อ่านว่าสองบิวทิล จบฝั่งแอลกอฮอล์นี่เพราะเดิมชื่อเพราะเดิมแอลกอฮอล์ชื่อสองบิวทานอล เราก็เลยอ่านสองบิวทิล แล้วก็ตามด้วยฝั่งกรดก็คือมีสองคาร์บอนเอทานโนเอต แต่ทีนี้ในเมื่อสสวทเขาใช้แบบนี้เขาใช้เขาใช้บิวเทนสองออลใช่ไหมเวลาเราอ่านชื่อเอสเทอร์เราก็เลยต้องอ่านว่าบิวเทนสองอิล เวลาเรานับตำแหน่งเนี่ยเราไม่ได้นับว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งแล้วมีกิ่งเมทิลไม่ใช่ เราจะต้องนับสายโซ่คาร์บอนต่อกันยาวที่สุดเป็นสายโซ่หลักแล้วให้ OH เป็นหมู่แทนที่บนสายโซ่หลัก โอเคนะ อืม อะข้อ ห้า อย่างเงี้ย สายโซ่หลักฝั่งแอลกอฮอล์มีสามคาร์บอน อย่างเงี้ย OH มันเกาะตำแหน่งที่ หนึ่ง ไม่เชื่อก็ลองไปเขียน แอลกอฮอล์ดูก็ได้ เวลาเราอ่านชื่อแอลกอฮอล์ เราจะล้อไปกับการอ่านชื่อแอลกอฮอล์ เห็นนะ แอลกอฮอล์โซ่หลัก โซ่กิ่ง สมัยเราเรียนแอลกอฮอล์มันอ่านว่าสองเมทิล เห็นไหม โพ พานอน คือโพเพนหนึ่งออนน่ะ แต่ถ้าไม่ไม่เขียนหนึ่งก็ได้ อืม ทีนี้เวลาเราอ่านชื่อเอสเทอร์ หลักการอ่านชื่อเอสเทอร์คืออ่านแอลกอฮอล์ลงท้ายเสียงอิลเราก็ยกประโยคนี้มาเลย นี่ แล้วก็เปลี่ยนหางเสียงจากออนเป็นอิล เงี้ย นะสองเมทิลโพ พิล อ๋อโพพิลโพพิลไม่ใช่โพพันไม่ใช่โพพานิลโพพิล อะ โอเคไหมแล้วก็อ่านชื่อกรดต่อไป กรดมีกิ่งของเขาก็อ่านกิ่งของเขา ด้วย กรดเดิมชื่อสองเมทิล โพพาโนอิกใช่ไหม ก็เลยเป็นสองเมทิล โพพาโนเอต เดี๋ยวนะพี่จัดรูปแบบ ตรงนี้นิดหนึ่งจะได้ไม่มาพันกับตรงนี้ อืม อันนี้เป็นการอ่านชื่อเอสเทอร์แบบใหม่แบบเก่านะ โอเคเนาะ อะข้อหกข้อหกเราก็ต้องดูสายโซ่แอลกอฮอล์ว่ายาวที่สุดแค่ไหน อย่างนี้ยาวที่สุดสามคาร์บอน เราก็อ่านชื่อ โพ โพเพนอะแล้วแล้วลงท้ายเสียงออลใช่ปะ โพเพน ปกติเราอ่านแอลกอฮอล์เราอ่านว่าโพเพนสองออลอันนี้ก็เป็นโพเพนสองอิล หลังจากนั้นก็ตามด้วยฝั่งกรดฝั่งกรดมีกิ่งของเขาก็อ่านชื่อกิ่งก่อน สอง เมต ทิล นะกรดมีสี่คาร์บอนก็บิว ทาโนอิก สมัยปัจจุบันสสวทเขาใช้หลักการอ่านแบบนี้ เดี๋ยวอ่านให้ดูสมัยพี่เรียน สมัยพี่เรียนอ่านว่าสองโพพิล คือเราจะระบุตำแหน่งของ O อะ ก่อนเลยก็คือสองโพพิล หลังจากนั้นก็อ่านสองเมทิลต่อไป แล้วก็บิว ทาโนเอต เออเดี๋ยวตรงนี้พี่เขียนผิด อย่างนี้ อ่ะนะทีนี้เดี๋ยวพี่จะอ่านแต่สีแดงอย่างเดียวนะอ่านสสวทปัจจุบันที่เขาอ่านเนาะ ข้อเจ็ดแอลกอฮอล์ชื่ออะไรเดิม อย่างนี้แอลกอฮอล์ชื่อสาม เมทิล นะแต่ OH เกาะตำแหน่งที่สองของสายโซ่แอลกอฮอล์ใช่ไหม ก็อ่านเพนสายโซ่ยาวห้าคาร์บอนอะ เพน แล้วก็สอง เพนเทนสองออนก็กลายเป็นเพนเทนสองอิล จบฝั่งแอลกอฮอล์ต่อไปอ่านฝั่งกรด กรดมีสี่คาร์บอน นอกโซ่หลักมีหนึ่งคาร์บอนอยู่ตำแหน่งที่สอง ก็อ่านสองเมทิล บิวทาโนเอต ข้อแปด แอลกอฮอล์มีสองคาร์บอนง่ายอันนี้ เอทิลเลยแล้วก็กรดมีสี่คาร์บอนก็บิวเลย บิวทาโนเอตแต่มันยากตรงที่มันกลับหัวกลับหางแค่นั้นเองต้องหาให้เจอ ว่าตรงไหนคือพันธะเอสเทอร์นี่ตัด ตัด ซี โอ อ่ะ C single bond O ตัดตรงนั้น นะแล้วอยู่ใกล้ๆกับ C พันธะคู่ O อ่ะอย่างข้อเก้าตัดพันธะเอสเทอร์ฝั่งติด O คือฝั่งแอลกอฮอล์ นะตำแหน่งที่สองมีกิ่งใช่ไหม ก็อ่านว่าสองเมทิล โซ่หลักมีสามคาร์บอนก็โพ เอ่อโพพิล โพเพนหนึ่ง หนึ่งอิล อืม แล้วก็อ่านฝั่งกรด อ่านฝั่งกรดจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมด อย่างนี้มีกิ่งเมทิลตำแหน่งที่สองก็อ่านสองเมทิลต่อไป แล้วก็โซ่หลักมีสามคาร์บอนก็โพพาโนเอต โอเคไหม ต่อไปข้อสิบตัดพันธะเอสเทอร์เลย C single bond O อยู่ตรงไหนตัด ตัดตรงนี้ แล้วฝั่งไหนติด O เป็นแอลกอฮอล์ นะแอลกอฮอล์มีสองคาร์บอนก็อ่าน เอทิลเลย แล้วก็ตามด้วยฝั่งกรดมีสี่คาร์บอนก็บิวเลยบิวทาโน เอต เสร็จแล้ว โอเคนะอันนี้เอสเทอร์สมบัติและการอ่านชื่อ